สำหรับท่านี้นะคะก็จะคล้ายกับท่าเล่นของ Single Leg Glute Bridge ค่ะเพียงแต่ว่าจะง่ายกว่ามากเลย เพราะว่าขาเนี่ยไม่ต้องยกขึ้นมาหนึ่งข้างละ รอบนี้นะคะ ขาทั้งสองข้างเนี่ยก็จะวางบนพื้นทั้งหมด รูปแบบการเล่นก็อย่างนี้ อันดับแรกก่อนนะ หลังไม่แอ่นแอ่นในลักษณะที่นี้คือจนแบบมือเราอะสอดเข้าไปได้นะคะ นี่แอ่นเกินให้พยายามม้วนก้นใหม่นะคะ แล้วหลังก็ติดพื้นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็มือจะวางอย่างนี้ก็ได้ หรือจะวางก็ได้เอาที่ถนัด ทีนี้เราจะเริ่มเล่นเลยนะคะ เริ่มต้นนะ เท้าวางประมาณนี้ไม่ไกลไปนะคะ หรือใกล้จนเกินไปเอาที่ระดับกลางๆเหมาะสม เหมือนเราจะเล่น glute bridge นี่แหละ ทีนี้ถ้าเราจะเล่นก้นฝั่งขวาใช่ไหมนะ เล่นก้นขวานะคะ ให้เอาเท้าข้างซ้ายเนี่ยเลื่อนไปด้านหน้า จากนั้นให้เปิด ปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะเริ่มเล่นกันเลย ให้กดน้ำหนักลงที่ส้นเท้าฝั่งขวา แล้วยกสะโพกทั้งสองฝั่งขึ้นมา อย่างนี้หลังจากเป็นลักษณะนี้เห็นใช่ไหมคะว่า ก้นเก๋ยกแล้วแหละ แต่เก๋ทิ้งน้ำหนักจริงๆที่ก้นฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดปลายเท้าขึ้น มีไว้เพื่อ เหมือนเป็นการทรงตัวเฉยๆ มันเลยง่ายกว่าตอนที่เราจะยกไง มันก็จะง่ายขึ้นเห็นปะแล้วก็วางลงปกติ แล้วก็ยกขึ้น โดยตลอดการฝึกนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัว แล้วทิ้งน้ำหนักลงส้นเท้าข้างที่เราเล่น ซึ่งอย่างตอนนี้เก๋ก็จะเล่นข้างขวาใช่ไหม ให้ทิ้งน้ำหนักข้างขวาลงประมาณ 70% นะคะ ส่วนข้างซ้ายทิ้งน้ำหนักลงแค่ 30% พอ อย่าลงสองฝั่งเท่ากันนะ เราเล่นทีละข้าง นะคะ เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะล้าๆร้อนๆที่ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายนะคะ ขึ้นเกร็งก้นตอนขึ้น ลงช้าๆ แล้วก็ขึ้น ลงช้าๆเดี๋ยวลองมาทำอีกข้าง ทีนี้จะเล่นก้นข้างซ้ายใช่ไหม ให้เลื่อนเท้าขวาไปด้านหน้าเล็กน้อยนะ เหมือนอย่างในคลิป แล้วก็เปิดเท้าข้างขวาขึ้น จากนั้นกดน้ำหนักลงที่ส้นเท้าซ้ายค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้นมา ยกเนี่ยก็ยกทั้งสองฝั่งนะ เพียงแต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่เท่ากันเท่านั้นเอง ทีนี้เกร็งแกนกลางลำตัวเหมือนเดิม ยกขึ้นแล้วลงช้าๆ ทีนี้รอบนี้ก็จะทิ้งน้ำหนักลง ข้างที่เราฝึกข้างซ้ายใช่ไหม ลงประมาณ 70% นะคะ ส่วนข้างขวาทิ้งไว้ 30% พอ เพื่อให้เราทรงตัว balance ดีเฉยๆ แค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเราก็เล่นฝั่งซ้ายอยู่ ยกก้นขึ้น ลงช้าๆ อย่าลืมเกร็งก้นด้วยนะคะ สำคัญมากเลย